สวัสดีครับหนุ่มคำเขื่อนแก้ววันนี้มาไหว้องค์พระธาตุพนมครับ
เราได้เดินทางมากราบไหว้นมัสการเจดีย์พระธาตุพนม
ผู้คนมากมายครับ
แล้วก็กราบไหว้องค์พระธาตุนะครับ
บริเวณสถานที่องค์พระธาตุพนม
พี่น้องเราทุกท่านที่ บารมีองค์พระธาตุพนมนะครับปกป้องคุ้มครอง ให้ศรัทธาพี่น้องเราทุกท่านที่กราบนมัสการพระธาตุพนม เรียนเชิญเด้อท่านไหนที่ยังไม่ร่วมทำบุญถวายปัจจัยร่วมกับทางวัดนะครับบรมวัดพัฒนาวัดบุญอุปธาตุโดยเฉพาะร่วมทำบุญเข้าโครงการบุญสะมุจรินเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในโอกาสที่พระองค์ท่านมี พระชนมายุเจ็ดสิบพรรษานะครับพี่น้องเราทุกท่านที่กราบไหว้ขอพรพระธาตุพนมนะครับแล้วก็กราบไหว้นมัสการเจดีย์พระธาตุพนม แล้วก็ร่วมบริจาคปัจจัยถวายพระธาตุสวัสดีครับคุณแม่ครับเชิญเชิญเชิญเด้อทำบุญสมทบเข้าโครงการบูรณะสระมุจลินนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเขียนชื่อนามสกุลแม่จ๋าเขียนชื่อนามสกุลจังหวัดส่งปัจจัยก็หยอดลงตู้นะครับอธิษฐานจิตอธิษฐานใจอธิษฐานใกล้ๆพระธาตุพนมปัจจัยของการนั่งรอคุณคุณหลอกครับนั่งรอครับนั่งรอนะ ยืนยืนก็ได้ยืนก็ได้นะเก่งมากเลยสุดยอดเลยเก่งมากเลย เออได้กี่ขวบแล้วครับคุณยายครับ เดินทางมากราบไหว้นมัสการพระธาตุพนม
สถานที่บริเวณองค์พระธาตุพนมครับตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ
แล้วก็ ร่วมบริจาคปัจจัยถวายพระธาตุพนมนะฮะแล้วก็กราบไหว้ นมัสการพระธาตุพนมแล้วก็ร่วมในการ น้องโมดูแล้วน่าจะสองขวบกว่าใช่ไหมคุณแม่ ปสามเหรอโอ้เกือบเกือบเขาดูขาน่าจะสามขวบแล้วเกือบสองขวบกว่ายังใกล้เคียงอยู่ มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ออกมาเปลี่ยนสถานที่ใหม่ครับ
โอ้ มาจากอุดรไม่ว่ามาจากกรุงเทพนะฮะวันนี้มากราบไหว้นมัสการ
พระประจำวันเกิด อา
นี่แม่ในหนูถ่ายให้นี่แม่ส่งเข้าโทรศัพท์ให้พร้อม ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกแม่
สถานที่กว้างขวางครับ เสร็จยังตัวเล็ก สถานที่กว้างขวางมากครับ <laughs>
มันปลาไหลเบิดขาเนี่ย อุ้มมาพี่
สลับสลับที่ไป
มันพี่ได้ยังสีได้แซม